สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PXP Channel นะครับ หลังจากที่ EP ก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอาชีพ Strength Conditioning Coach นะครับว่าเหมือนกับถ้าเพื่อนๆต้องการจะทำงานเป็นอาชีพเนี้ยควรจะต้องเลือกเรียนในด้านไหนหาความรู้เพิ่มเติมยังไง แล้วก็ จะเริ่มต้นงานนี้ได้ยังไงนะครับ แต่ใน EP เนี้ยผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าการฝึกคนธรรมดาและการฝึกนักกีฬาเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ เพราะว่า ผมว่ามีเพื่อนๆ หลายๆ คนที่เหมือนพอได้ดูช่องผมเนี่ยแล้วก็พอเริ่มรู้จักอาชีพ Strength Conditioning Coach แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เข้าใจว่า Strength Conditioning Coach เนี่ยมีหน้าที่ฝึกนักกีฬา แล้วการฝึกนักกีฬาเนี่ยมันต่างจากการฝึกคนธรรมดายังไงนะครับ มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง ในความคิดผมเนี่ยผมคิดว่ามี 2 อย่างนะครับที่แตกต่างกันระหว่างบุคคลทั่วไปแล้วก็นักกีฬานะครับในการฝึกความแข็งแรงและสมรรถภาพ อย่างแรกเนี่ยคือเป้าหมายนะครับ คือบุคคลทั่วไปหรือคนธรรมดาเนี่ยเป้าหมายของเขาเหล่านั้นส่วนใหญ่เนี่ยคืออาจจะเป็นการ หุ่นดีลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้ออย่างมีสมรรถภาพความฟิตที่ดีขึ้น อาจจะเป็นเป้าหมายประมาณนี้แล้วกันนะผมยกตัวอย่างให้ดูก่อน แต่ว่าพอเป็น นักกีฬาเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะลดไขมันลดกล้ามเนื้อหุ่นดีนะครับ เป้าหมายที่แท้จริงของนักกีฬาเนี่ยคือ performance ก็คือศักยภาพในการเล่นกีฬานะครับ เขาต้องการ training เขาต้องการฝึกเพื่อให้เขาเล่นกีฬาออกมาได้ดี ไม่บาดเจ็บ แล้วก็สามารถเลี้ยงชีพได้นะครับ สามารถยืดอายุการใช้งานของตัวเอง ยืดอายุการใช้งานในอาชีพนักกีฬาเขาได้ยาว ดังนั้นเนี่ยการฝึก strength and conditioning สำหรับนักกีฬาเนี่ย ประโยชน์อย่างเดียวเลยที่พวกเขาต้องการคือการพัฒนาศักยภาพของตนเองนะครับ ให้สามารถเล่นกีฬาได้ดีไร้อาการบาดเจ็บแล้วก็เล่นได้นาน และอย่างที่2เนี่ยคือ training components นะครับสำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ย training components อาจจะมีหลักเบสิกอยู่ 5 ข้อนะครับ คือ 1. Muscle strength ก็คือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ 2. Muscle endurance คือความอึดความทนทานของกล้ามเนื้อ 3. ระบบ cardiovascular endurance นะครับ คือระบบไหลเวียนเลือด ในคนทั่วไปเนี่ยจะเน้นฝึกในระบบแอโรบิกเป็นส่วนใหญ่นะครับ 4. Flexibility หรือความยืดหยุ่นของร่างกาย และสุดท้าย body composition ก็คือปริมาณไขมันในร่างกาย แล้วก็ปริมาณกล้ามเนื้อนะครับ คราวนี้เราตัดกลับมาดูที่นักกีฬาบ้างนะครับ ว่านักกีฬาเนี่ยจะต้องมี training components อะไรบ้างครับ อาจจะมีบางอย่างที่คล้ายๆกัน แต่ว่า ด้วยความที่เป้าหมายมันต่างกันเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่า พอเป้าหมายที่มันต่างกัน มันทำให้ training components ของคนทั่วไปเนี่ยเขาค่อนข้างจะสอดคล้องกับเป้าหมายที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับ แต่พอมาเป็นในรูปแบบนักกีฬาเนี่ย เมื่อเป้าหมายแตกต่าง มันทำให้ training components ของเขาเนี่ยมันต้องค่อนข้างสอดคล้องกับการเล่นกีฬาของเขานะครับ การดูแลตัวเอง การรักษาสภาพของตัวเอง ดังนั้น training components ต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างเลยทีเดียวนะครับ โดยผมจะขอยกตัวอย่างโดยใช้ training components ของสถาบัน Exos นะครับ โดย training components ของ Exos เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 8 ปัจจัยนะครับ ไล่เรียงเลยตั้งแต่ Pillar Preparation นะครับ คือการเตรียมร่างกายก่อนจะฝึกก่อนจะแข่งขัน ก่อนจะออกกำลังกายนะครับ 2. Movement Preparation Movement Preparation เนี่ยจะสอดคล้องกับระบบการฝึกในวันนั้นนะครับ อย่างเช่น วันนั้นถ้าคุณมีการฝึกการเคลื่อนที่มีการฝึก strength movement preparation เนี่ยจะค่อนข้างจะสอดคล้องกับแบบฝึกในวันนั้นมากกว่านะครับ แต่ pillar preparation เนี่ยจะเป็นเหมือนการ warm ร่างกาย อาจจะเป็นการทำ myofascial release การทำ mobility หรือการทำ stability นะครับ 3. Plyometric หรือว่าแรงระเบิดนะครับ แบ่งออกเป็น upper body กับ lower body ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าพูดถึง plyometric เราอาจจะนึกถึงการกระโดดเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าผมใช้คำว่าการกระโดดเนี่ยก็พอจะนึกภาพกันออกได้เลยใช่ไหม แต่ว่าถ้า upper body อาจจะเป็นการโยน medicine ball การขว้าง medicine ball อะไรเงี้ย ก็จะเป็นส่วนใน upper body ถ้าเป็น lower body ก็จะเป็นเรื่องการกระโดดเป็นส่วนใหญ่ ซึ่ง plyometric เนี่ยอยู่ในเกือบทุกกีฬาเลยนะครับ ถ้าเราลองสังเกตดีๆ ทุกกีฬาเนี่ยต้องใช้แรงระเบิดกับทั้งหมดเลย ดังนั้น plyometric จึงเป็นหนึ่งใน training components ของนักกีฬาอีกด้วยนะครับ 4. Movement skills แปลตรงตัวนะคือเป็นความสามารถในการเคลื่อนไหวในการเคลื่อนที่นะครับ movement skill สำหรับนักกีฬาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ คือแบบ linear แล้วก็แบบ multi direction นะครับ linear คือเป็นทางตรงนะครับ แบ่งออกเป็น acceleration แล้วก็ absolute speed ส่วน multi direction เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น lateral shuffle แล้วก็ crossover นะครับ จะสังเกตว่าพอเมื่อเราเข้าสู่ training components ของนักกีฬาเนี่ย จะเริ่มมีรูปแบบการเคลื่อนไหว การเคลื่อนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ จะค่อนข้างแตกต่างกับการ training คนธรรมดาเลย โดยความจริงเนี่ยบางกีฬาอาจจะใช้ movement skill ที่แตกต่างกันก็ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าคุณเป็น sprinter คุณอาจจะใช้ movement skill ในด้าน linear เป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นนักกีฬาที่อาศัยความคล่องตัวด้วย และต้องมีความเร็วอีกด้วย อย่างเช่นนักฟุตบอลเนี่ยคุณอาจจะใช้ movement skill แบบ linear รวมถึง lateral shuffle หรือ multi direction ด้วยนะครับ 5. Medicine ball อาจจะงงว่าทำไม medicine ball ถึงมาอยู่ใน training components ของนักกีฬานะครับ ถ้าเราพูดถึง medicine ball เนี่ย พยายามนึกถึงการหมุนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าฝึก medicine ball เนี่ยจะเป็นการหมุนเป็นส่วนใหญ่ทั้งการต้านแรงหมุน แล้วก็การหมุนปกตินะครับ ดังนั้นเนี่ย medicine ball ถึงอยู่ใน training component นักกีฬา หรือว่าถ้าให้เรียกกันให้เข้าใจมันคือการฝึก rotational power นะครับ คือ power จากการหมุน น่าจะพอเห็นภาพกันแล้ว คราวนี้ผมจะลองยกตัวอย่างง่ายๆนะว่าทำไม rotational power จึงอยู่ใน training components ของนักกีฬานะครับ ให้ลองจินตนาการนักฟุตบอลเวลาจะเตะบอลดูนะครับ เขาจะต้องมีการหมุนของลำตัวในการสร้างแรงในการเตะลูกฟุตบอลถูกไหมหรือกระทั่งจ่ายบอลแปบอลยิงประตูอ่ะเขาต้องมีการหมุนของแกนกลางทั้งหมด หรือในนักวอลเลย์บอลเนี่ยในเวลาที่เขาจะตีบอลเนี่ยต้องเกิดการหมุนของร่างกายเพื่อสร้าง power สร้างแรงในการตี ดังนั้น Rotational power หรือจะเรียกว่า medicine ball ก็ได้ เลยอยู่ใน training components อีก 1 อันสำหรับนักกีฬานะครับ 6 strength and power ก็คือความแข็งแรงแล้วก็พละกำลังนะครับ ซึ่ง strength and power ของ นักกีฬาเนี่ยจะมีความแตกต่างจากคนทั่วไป อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ว่ามันจะมี phase บาง phase ที่เพิ่มเข้ามานะครับ อย่างในคนทั่วไปเนี่ยการฝึกอาจจะแบ่งเป็น phase muscle endurance muscle hypertrophy แล้วก็ strength แต่พอเป็นนักกีฬาเนี่ยอาจจะมี phase ที่เป็น muscle endurance เหมือนกัน hypertrophy เหมือนกัน strength เหมือนกัน แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือเป็น phase power นะครับ เพราะว่า power เนี่ยเป็นการออกแรงและเร็วถูกไหมพอออกแรงและเร็วเนี่ย มันทำให้มันสอดคล้องกับกีฬาที่เขาใช้กันครับ โดยส่วนใหญ่เกือบทุกกีฬาเนี่ยเป็นกีฬา power หมดเลยมาสังเกตว่าพูดถึงกีฬาเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นอะไรที่ช้าหนืด slow slow หรอก เราก็จะเห็นอะไรที่มันเร็วและแรงนะออกแรงของนักกีฬาการตีบอลการตบลูก movement ส่วนใหญ่เป็น power หมด การฝึก power เนี่ยยังช่วยลดอาการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นให้แก่นักกีฬาได้ด้วยนะครับ เมื่อเราสร้างความชินต่อการออกแรง ที่เร็วและหนักของนักกีฬา 7 Energy System Development หรือเรียกง่ายว่า ESD นะครับ ก็คือระบบพลังงาน ในคนทั่วไปเนี่ย เขาอาจจะเรียกว่า cardiovascular endurance แต่อย่างที่ผมบอกว่าส่วนใหญ่คนทั่วไปเนี่ยจะโฟกัสที่ระบบ aerobic อย่างเดียว แต่พอเป็นนักกีฬาเนี่ย ทำไมเราถึงเรียกว่า energy system development ล่ะ เพราะว่าถ้าพูดถึง energy system development เนี่ย มันมีตั้งแต่ระบบ anaerobic และ aerobic นะครับ ซึ่งในนักกีฬาเนี่ย ไม่ได้ใช้ระบบ aerobic เป็นระบบหลักนะครับ ระบบที่ใช้เป็นหลักส่วนใหญ่เลยคือ anaerobic นะครับ เพราะในเกือบทุกกีฬาเนี่ยใช้การออกแรงที่หนักและรุนแรงนะครับทำให้ระบบ anaerobic เนี่ยถึงเป็นระบบหลักในเกือบทุกกีฬาเลย แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่านักกีฬาจะไม่ฝึกแอโรบิกนะครับ แต่นักกีฬาต้องฝึก 2 ระบบเนี่ย ให้สมบูรณ์แล้วใช้ในกีฬาได้ ดังนั้นเนี่ย Energy System Development ของนักกีฬาเนี่ยก็จะค่อนข้างแตกต่างกับคนทั่วไปด้วยเช่นกัน สุดท้าย regeneration นะครับ คือการ recovery การฟื้นตัวของนักกีฬานะครับ จะสังเกตว่าถ้าในคนทั่วไปเนี่ยอาจจะเป็นเรื่อง flexibility เนาะคือการยืดเหยียดหลังการ ออกกำลังกาย ก็เหมือนกับเรายืดเหยียดเพื่อลดกรดแลคติกในร่างกายนะครับทำให้ไม่บาดเจ็บ อันนี้คือในบุคคลทั่วไปเนาะแต่พอเรามาพูดถึงนักกีฬาเนี่ยทำไมถึงเรียกว่า regeneration เพราะว่ามันมีมากกว่าการยืดเหยียดนะครับ มันมีการเรื่องการ recovery เรื่องของการทำ active rest เพื่อให้นักกีฬาเนี่ย fresh ให้นักกีฬาพร้อมที่จะแข่งในวันต่อไป คือใน regeneration เนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวกับที่ต้องทำหลังซ้อมเป็นประจำนะครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีวันซ้อมกี่วัน คุณมีการซ้อมวันหนึ่งกี่ session ซ้อมหนักกี่ session มีการแข่งขันในวันไหนบ้าง แข่งถี่หรือไม่ ดังนั้นโปรแกรม regeneration เนี่ยมันก็ต้องมีการวางโปรแกรมให้สอดคล้องกับความหนักในการฝึกความถี่ในการเล่นกีฬา แล้วก็ความถี่ในการแข่งกีฬาของนักกีฬานะครับ เพื่อให้นักกีฬาเนี่ยอยู่ใน peak performance อยู่ตลอดเวลา การทำ regeneration เนี่ยเหมือนการทำ recovery นักกีฬา เพื่อที่นักกีฬาจะได้ peak ในวันแข่งในวันซ้อมในของทุกๆวันนะครับ เป็นไงบ้างครับ พอเห็นภาพกันไหมครับว่าระหว่างการฝึกคนธรรมดาแล้วก็นักกีฬาเนี่ยมันมีความต่างกันยังไงบ้าง ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่ามันเป็นความต่างตรงไหนบ้างทำไมนักกีฬาถึงต้องการระบบการฝึกที่แตกต่างจากคนธรรมดาคนทั่วไป ก็จบไปแล้วนะสำหรับ EP นี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใน EP หน้าครับผม ขอบคุณครับ